สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยในช่วง Health Guru นะครับ ตอนนี้ผมยังอยู่ที่โรงพยาบาลหัวใจกรุงเทพในโรงพยาบาลกรุงเทพครับกำลังค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนะครับ และที่น่าสนใจคือทำให้ทราบว่ามีอยู่ท่านหนึ่งที่เข้ารับการผ่าตัดทำทางเบี่ยงหลอดเลือดหัวใจ เดี๋ยวเราจะไปหาท่านที่บ้านกันครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับท่านศาสตราจารย์พิเศษ อาจารย์เจริญวัฒนศิลป์นะครับ ซึ่งท่านเป็นแบดมินตันทีมชาติ แล้วก็เป็นคุณพ่อของนักร้องชื่อดังคุณโจคุณเจครับ อาจารย์ครับทราบมาว่าอาจารย์นั้นเคยเข้ารับการผ่าตัดทำทางเบี่ยงหลอดเลือดหัวใจถึงหกเส้นด้วยกันที่โรงพยาบาลหัวใจกรุงเทพใช่ไหมครับ
ครับเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วครับคนเราถ้าหากว่าชะล่าใจนิดเดียวนะฮะอะไรเกิดขึ้นกับเราก็ได้นะฮะผมก็เคยคิดว่าผมเป็นนักกีฬาทีมชาติคงจะไม่เป็นอย่างนั้นนะฮะแต่ที่ไหนได้นะฮะก็หลอดเลือดในหัวใจมันตีบนะฮะ
มีอาการยังไงบ้างครับ
ตอนไปประชุมที่โคเปนเฮเกนนะฮะ
ครับ
ก็เดินฝรั่งมันเดินเร็วนะฮะผมเดินตามฝรั่งไปรู้สึกเอ๊ะคนอื่นเขาเดินเร็วแล้วผมรู้สึกยิ่งเดินก็ยิ่งเหนื่อยนะฮะ
ครับ
กลับมาผมก็เลยมาเช็คหัวใจฮะ
อาจารย์ครับหลังจากที่เข้ารับการรักษาแล้วอาจารย์มีวิธีการดูแลตัวเองที่ดีขึ้นยังไงบ้างครับครับ
ผมใช้ซื้อจักรยานมาปั่น
อืมครับ
นะฮะจักรยานปั่นก็ให้หัวใจเต้นหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งต่อนาทีทุกวันนะฮะอย่าไปทาน อาหารมันๆนะฮะ
ครับ
แต่อาหารโปรดของผมข้าวมันไก่กับข้าวขาวข้าวขาหมูฮะ
อ่า
ตอนหลังนี่ผมก็เลยคิดว่าเออแทนที่จะทานอาทิตย์ละหลายครั้งนะฮะ
อืม
เดือนหนึ่งหรือสองเดือนสักครั้งหนึ่งนะฮะ
สักครั้งหนึ่งอาจารย์ครับทราบมาว่าเมื่อก่อนนี้เนี่ยการผ่าตัดหัวใจหรือทำบายพาสเนี่ยจะจะทิ้งแผลขนาดใหญ่เข้าไว้นะครับแต่เข้าใจว่าตอนนี้รู้สึกแผลจะมีขนาดเล็กลงไปแล้ว
เท่าที่ทราบวิทยาการทางการแพทย์สมัยใหม่เนี่ย
ครับ
เขาไม่ต้องใช้วิธีแหวกอกเลยนะฮะเขารู้สึกใช้วิธีการเจาะแล้วก็ทำให้
อ๋อฮะฮะ
คนไข้ไม่ต้องเจ็บมาก
ก็แผลก็จะเล็กลงไปเยอะเลยทีเดียวครับวันนี้ต้องขอรบกวนเวลาอาจารย์เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณหมอกันต่อเลยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่โรงพยาบาลหัวใจกรุงเทพนะครับมีนัดกับท่านนายแพทย์วิทูลปิติเกื้อกูลครับท่านเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญศัลยแพทย์และทรวงอกโรงพยาบาลหัวใจกรุงเทพนะครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับคุณปอม
ส่วนมากคนไข้จะมาพบแพทย์ด้วยอาการยังไงบ้างครับ
มักจะมีอาการเจ็บหน้าอก
อืมครับ
นะครับหรือว่าแน่นหน้าอกนะครับอย่างในรายของอาจารย์เจริญท่านบอกว่าท่านมีอาการเหนื่อยง่าย
ครับ อืม ครับ
นะครับอันนั้นก็เป็นอีกอาการหนึ่งที่นำผู้ป่วยมาโรงพยาบาลนะครับ
อืม
คนไข้บางคนถ้าเกิดเป็นชาวต่างชาติเป็นพวกฝรั่งก็จะบอกว่าจะมี shortness of breath
อืม
หรือหายใจไม่เต็มอิ่มนะครับอันนี้ก็เป็นอาการเริ่มต้นนะครับที่จะนำพาให้ผู้ป่วยมาโรงพยาบาลโดยเฉพาะในผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องโรคความดันโลหิตสูงไขมันในเส้นเลือดสูงเบาหวาน
ครับ อืม ครับ อืม
หรือว่าสูบบุหรี่จัดเป็นระยะเวลานานๆนะกลุ่มของคนไข้กลุ่มนี้จะมีโอกาสที่จะเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบได้ง่ายกว่าคนอื่นๆนะครับ
ครับ อืม ครับ อืมโรคหัวใจเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นโรคที่น่ากลัวแต่วันนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะไม่น่ากลัวอย่างที่เขาคิดกันแล้วเพราะว่าด้วยวัฒนาการทางการแพทย์ที่ก้าวหน้าเนี่ยนะครับทำให้แผลผ่าตัดเนี่ยเล็กลงไปด้วย
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะเมื่อก่อนเนี่ยแผลผ่าตัดเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวนี้เป็นยังไง
สมัยก่อนเวลาเราจะผ่าตัด เกี่ยวกับโรคหัวใจนะฮะเราก็จะต้องเปิดหน้าอกนะฮะแล้วก็ต้องเลื่อยกระดูกหน้าอกออกตลอดแนวยาวนะครับแผลผ่าตัดสมัยก่อนอาจจะยาวถึง
ครับ อืม
ยี่สิบห้า เซนถึง สามสิบเซนหรือประมาณ
โอ้ครับ
หนึ่ง ฟุตหรือ หนึ่ง คืบกว่าๆเลยนะครับ
ครับ
แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยเราพัฒนาการผ่าตัดให้แผลผ่าตัดที่เล็กลงผ่าตัดตรงกลางเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
แผลผ่าตัดก็อาจจะเล็กลงเหลือแค่ประมาณ สิบ เซนหรือสิบสองเซนครับแต่ถ้าเกิดว่าในบางกรณีที่เราสามารถผ่าตัดทางด้านข้างได้นะครับ
อ๋อเท่านั้นเองครับ อืม
อย่างเช่นการทำบายพาสข้างซ้ายอาจจะสักประมาณ เจ็ด เซนหรือ แปด เซน
อ๋อฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราผ่าตัดปิดผนังกั้นห้องหัวใจหรือเปลี่ยนลิ้นหัวใจนะฮะ
ครับ
เราก็อาจจะเปิดแผลตรงบริเวณใต้ราวนมข้างขวา
อืม
ขนาดประมาณ สี่ถึงห้า เซน
ครับ
เท่านั้นเองนะครับหรือเราอาจจะใช้หุ่นยนต์นะครับ
อืม อืมครับ
เจาะรู สาม หรือ สี่ รู แล้วก็ใช้แขนของหุ่นยนต์เข้าไป
ครับ
แล้วก็ทำบายพาสเฉพาะเส้นทางด้านหน้า หนึ่ง หรือ สอง เส้นนั้นได้
ครับ
ก็จะทำให้ผู้ป่วยฟื้นตัวได้ไว กลับไปทำงานได้ไวกว่าปกติ
อืม ครับอาจารย์ครับหลังจากที่คนไข้ผ่าตัดแล้วเนี่ยจำเป็นจะต้องกลับมาพบแพทย์อีกหรือเปล่าครับ
ครับ สมควรที่จะต้องกลับมาตรวจ
อืม
โดยเฉพาะในระยะเริ่มแรกเนี่ยหลังจากผ่าตัดกลับไปแล้วประมาณ
ครับ
หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ ก็คงจะต้องมาตรวจดูว่า
อืม
หลังการผ่าตัดเรียบร้อยดีไหม สิ่งที่สำคัญก็คือต้องควบคุมอาหารนะครับให้สม่ำเสมอ
อืม ครับ
นะฮะ ไม่ให้ไขมันในเส้นเลือดสูงแล้วก็ต้องออกกำลังกายเป็นประจำ
ครับ อืมวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอเป็นอย่างมากนะครับที่มาให้ความรู้กันนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ
และสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ต้องการสอบถามเกี่ยวกับเรื่องราวของสุขภาพสามารถเขียนจดหมายเข้ามาทางรายการได้นะครับเราจะมีคำตอบให้คุณผู้ชมอย่างแน่นอนครับ